ใกล้เวลาเลิกงานของ ตึกฟอร์จูนนะฮะแล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะได้ขายของกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็น กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์นะที่ให้พื้นที่นะครับกับพวกเราทุกๆคนนะครับตอนนี้ฝั่งของอาจารย์คทาก็ เดินใหญ่เลยนะครับแล้วก็เฮงเฮงเฮงตลอดเลยนะครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้จะมีเป็นโทษนะคะ3กล่องกับ5กล่อง3ได้ค่ะ3กล่องแถมหนึ่งแถมหนึ่งกล่องค่ะ หนูจับ ขอบพระคุณมากขอถ่ายรูปพี่โจนัสถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้านนอกนะฮะ
หนูเซ็ตเลยลูก2แถม2กับอันนี้3แถม1
2แถม2 3แถม1 4แถม10แล้วก็หยิบไปใส่ถุงไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะดีมาก
ครับ ซูชิรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ โมเดลเสื้อยืดทางฝั่งนู้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝั่งกันด้านนู้นนะครับยังมีอีกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวท่านรองจะได้ ไปทำภารกิจต่อ นะครับ
ค่ะดิฉันจะไปแล้วค่ะขอบคุณคุณโจนัสค่ะ
เราจะได้มาดูทาง
คุณโจนัสขายของตัวเองเลยนะคะคุณคนนี้
โรงแรมนะครับ เรียนเชิญคุณแพตตี้เลยนะฮะ
รอคุณเจียงตามมาค่ะ เรียนเชิญค่ะ พี่จีมเดี๋ยวเอาวันนี้ใส่ถุงขายรวมไปก่อน ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะคุณป๊อปปี้
แพตตี้ มะพร้าวบดจ้ะ มะพร้าวบดดีนะเนี่ยได้ชิมมะพร้าวเนี่ย มาไปนะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะคะเห็นไหมท่านใจดีมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปนี่ค่ะนี่ค่ะตากล้องอยู่นี่ค่ะพี่จีมพี่จีมใช้กล้องได้ นี่ค่ะนี่ค่ะตากล้องเราตากล้องเรา
ต่อได้เลยนะครับต่อได้เลย
โอเค ขอบคุณมากนะคะมาทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะต่อเลย
แฟนพันธุ์แท้เลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบว่าอันเล็กๆน้อยๆเป็นของแบบ
ป้ายไมเดย์หายไปไหน
ป้ายหลุดค่ะอ๋อนี่หันมาหันฝั่งนี้เก๋ เออมันค่ะชูหน่อยชูหน่อยโอเค
บุรีรัมย์ ไทยแลนด์สไตล์คิว นี่ของบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะตัวเท่าไหร่คะ
แถมเลยกระเป๋าใบเล็ก
ให้ท่านไปเลย
แถมไปเลยกระเป๋าใบเล็กอ่ะ
ครับแถม
ซื้อ
กระเป๋าเลยครับ
แถมกระเป๋าใบเล็กอ่ะเก๋สีฟ้า
ไม่ต้องแถมแล้วอะไร
กลางขอตรงนี้
อุ้ยเดี๋ยวกังขอซื้อนี้ด้วยได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ตอนนี้หมดแล้วเหรอคะ
พี่ก๊อฟแนะนำ
อันนี้พี่แอดตลาดพลูค่ะ
ใช่เอานี่เลยค่ะ เอานี่สองเขาเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะใช่สอง
หน่อไม้ผัก
หมดแล้วใช่ไหม มีเท่าไหร่คะเหลือเท่าไหร่ อ๋อ
พี่เขาเอาแบบนี้พี่เอาแบบนี้พี่เอาแบบนี้
ค่ะ เอาจองไปแล้ว
ผสม
ไปถึงว่าก็ สั่งได้ไหมคะ
หมูฝอยหมูเส้น
ค่ะ
เอานู่น
คุณก๊อฟปี้ไม่ถึงใช่ไหมคุณอยู่ไหนเนี่ย ที่การช็อปสนั่นหวั่นใจมากคุณ
ซ่อนไหมผมล่องหน ผมล่องหน
ไม่ให้เห็นหน้าเลย
อย่าฝนตกนะ
เรียบร้อยไหลลงเข้าตา
นิ่งๆ
อ๋อนี่เป็นยาเหรอ
อันนี้เป็นงานหมดเลยค่ะเพราะว่าเป็นคาถานะคะ
น่ารักเนาะ
จะเป็นงานที่งานสั่งแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นที่ของค่ะ
ไข่โอ
ใช่เป็นของ
ยักษ์ข่าวเหรอคะ อ๋อเป็นพิธีกร
เขาเคยอยู่ช่องห้า
อยู่นา ใช่ไหม
ชื่อหนูนา นาเคยอยู่ช่องห้า
100 เดียวจริงเหรอ เอาไว้ใส่ข้าวไปกันที่ทำงานเนาะ
เขาเหมาะ
ตกใจ
เออเหมาะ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  ตี้
เหมือนแบบว่า
ใหญ่ไป
อันนี้ใหญ่ไป อันไหน
แต่ไม่ได้
ใส่ข้าวกินที่นั่นอันนี้ใส่ไม่ได้นะคะกล่องข้าวไม่ได้
ใส่ข้าวไม่ได้ค่ะ เอาเสือ
แต่อย่างนี้มันกว้างไงฮะถ้าใส่กล่องทัพเปอร์แวร์เนาะมันซ้อนซ้อนแล้วมันหยิบง่าย
ไป ใส่ข้าวเอาเสือไหม ห่อเสือ ถ้าใส่ข้าวได้
แต่หนูชอบสีชมพูนะอุ๊ยอันนี้น่ารักว่ะยังไงวะเนี่ย
ไม้มุ้งฟิงอ่ะ
อ๋อ
แต่มันใส่กล่องได้ไหมใส่ได้เนาะเท่าไหร่อะคะอันนี้เท่าไหร่200แต่ละ
แต่อันนี้จะได้ช่วย
นี่ค่ะเดี๋ยวมีขอโทษ
แม่ลืมมองข้างบนมีอีก
กะว่าเอาตังค์มาจะช่วย
เนี่ยอันนี้ก็สวยค่ะเนี่ยค่ะ
ศูนย์ธัญบุรีเหรอคะเนี่ย
ว่าตอนนี้
อันนี้เราช่วยเขาในเรื่องการกุศล
เลิศ
บ้านปทุมธานีบ้าน
ใช่ที่นี่
เราใช้
มีทางหญิงด้วยนะมี น้ำพริก
ค่ะเราทำเป็นผลิตภัณฑ์จากผู้ใช้บริการเราฝึกอาชีพให้เขาค่ะ
ฝึกอาชีพ
ใช่ค่ะ
กว่าจะทำได้
เสื่อ150 บาททอมือนะคะเราทอกันเอง
มา
เดี๋ยวตาม ค่ะกระเป๋ามีตังค์ค่ะ
กระเป๋ามีตังไปอีก
เป๋ามีตังของอาจารย์นะใช่ไหมพรหมยาน
ตัวนี้40 บาท
140 บาท
140
เก็บมันก่อน
ไอ้ช่างภาพไปไหนไม่ถ่ายตรงนี้เนี่ย
ได้เดินมาสิข้างล่าง เห็นบอกมีงานเหรอคะข้างบนอาจารย์บอกงานอะไรสิงห์เหรอคะ
ผมต้องยืนตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ดีแล้วเป็นโอกาสที่ดี
คิดจองฟ้าไปแล้วนะที่กลาง
หันมาทางนี้หน่อยนะถ่ายรูปถ่ายป้ายด้วย
ช่วยหันหน้ามาด้านนี้หน่อยค่ะขอ
ถ่ายรูปรูปนึงค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เห็นป้ายนี้ด้วยนะ เห็นอยู่แล้วนะ
เห็นค่ะน้องผู้หญิง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรให้เขาขายของให้เขาขายของเขากำลังขายของนั่งขายของได้ กระเป๋าคุณกลางสวยมาก สวยมากมีหลายใบนะที่เป็นปิ่นโตอย่างเงี้ยมีเป็นหนังธรรมดาด้วย แย่แล้วเต็มมือ
ทำแล้วทางบอกว่าทางฝ่ายกิจกรรมทำให้เพราะทางจะไป เชียงใหม่เข้าไปแล้วบอก แต่ไม่รับเลย
น้องไม่ต้องอดทนค่ะ
แล้วไป
เอาความเชื่อเข้ามา แล้วก็จะมี ยัน นพเทวาแล้วก็มีบทคาถา ปกติเราขายอยู่ 1,599 แต่ในงานนี้เรามาเซลล์ให้ 50% เราก็เลือกสีตามวันแล้วก็คือเรา
เดี๋ยวก็มาขอรูป
เราไหม เป็นขวัญผมแล้วคือทุกคน ที่ซื้อถ้าแจ้งวันเดือนปีเกิดเราจะมีพัฒนา ก็ที่ให้เขาใส่ลงในกระเป๋านะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหนังแท้ สินค้าตัวนี้เราขายทางออนไลน์
ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึงเดิน
ทางเพจ มีไปเข้ารายการ มันเป็นสินค้าคนไทยต่างชาติสั่งซื้อเยอะนะครับ หนังแท้ทั้งหมดเลยครับแต่อันนี้เป็นชาววัวแต่เป็นหนังแท้เรามาปั๊มลายเป็นลักษณะเป็น
แต่นี่คือ
texture ของแบรนด์ให้แบบให้เป็นของการส่วนตัว
เฮ้ย
วิธีการดูเราก็จะดูจากวันเกิดนะครับ อย่างเกิด วัน
เนี่ยพี่จะฟังไม่ทัน
โอเค
ไปนะ
เอาสีสำริดดีกว่าไหมครับเพราะสำริดเนี่ยใช้ได้กับทุกวันเนี่ยครับ มีสองแบบเอาแบบนี้ไหมครับ
จะไปห่อกลับ
จริงๆเป็นอันนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้ให้ผู้ชายได้
แล้วก็เลยฝาก
ครับ ครับผม
แล้วก็
พี่เบน
น่ารักเนาะ
พับกลางอะครับขาย
อันนี้เหรอคะ
ครับ
อ้าวไม่แจกคุณเหรอคุณ
ถ้างั้นจะเอา
ไม่แจกหน้าเวทีเร็ว
เนี่ยครับ อันนี้สำหรับผู้ชาย แต่ผมว่าสีสำริดดีกว่า
อ่ะโอเค
ครับผมสองใบครับ เท่าไหร่ครับ ใส่แบงค์ดอลลาร์ใส่ตัว แค่ได้ครับ
ไม่ซื้อให้คน
เลือกสีตามวันแต่ผมแนะนำ วันอาทิตย์เหมือนผมเนี่ยสีแดงเลยครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับผม
สีแดงวัฒนา
สีแดงได้วาสนา
จบ
เอากี่ใบครับ
เนี่ยค่ะมีสองสามใบ
สามใบนะครับ ใบ แบงค์ดอลลาร์เลือก
อะไรก็ได้เลยจะเอาที่แบบเรา
สีเขียวใช้ได้ครับเนี่ยครับเราเกิดวันนี้ใช่ไหมครับเราไปติดต่องานเราใส่สีเขียว เราห้ามใส่สีน้ำเงิน
9999
วันไหนถ้าเราอยากมีอำนาจเราใส่
Flash sale
ได้ครับ เป็นหนังแท้ เฉพาะเหรียญในเวลา ทำเป็น
อ๋อแล้วมีกล่องให้ใส่เหรียญค่ะ
กล่องไม่มีครับ
อ๋อโอเค
กล่องเดียว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
คือจริงๆจะมีกล่องให้ครับ อ๋อผมมีไม่ครับนี่ครับ ทุกใบทุกใบจะมีอันนี้ให้ครับนี่ทุกใบเราจะมีคู่มือให้มีคู่มือการเปิดใช้กระเป๋าครับ 799สองใบ เนี่ยครับไทยทูเดย์นิวครับ ไทยทูเดย์นิวครับ799 2,597 บาท เอาให้ไปแค่ไหนเอามีลายเซ็นอาจารย์ สีแดง 2,600 2,597 บาท ไม่รวมเลย พี่เอาสามใบเลย
ขอกล้องนี้นะคะ
พี่ไก่ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้
หนึ่งสองสามขออีกครั้งนะคะ เปลี่ยนท่าได้ค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่แอลฝากมาท้า TikTok พี่แอลวันนั้นที่ถ่ายวันนั้นอ่ะบอกจะฝากท้าพี่จิ๊ก TikTok อ่ะสองคนสองคนสองคน
ก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกล้องหลบแป๊บนึงเดี๋ยวโอเค พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
มาเลยมาเลยเดี๋ยวอาจารย์อยู่
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ของ